รถเป็นอะไรแล้วหลานรัก
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยนะลุง
ทำไมหลานไม่ใช้รถฟอร์ดล่ะ เพราะใช้แล้วดุดัน
เพราะใช้แล้ว ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่เกรงใจใคร
เสียงลุงแม่งฮาดีว่ะ
ไม่ฮาเท่ามึงหรอกหลาน นั่นแกจะพาลุงบินไปไหนนะไอ้
ก็พาไปดูโถยังไงล่ะลุง
แกเป็นซูเปอร์แมนหรือยังไง รู้สึกว่าหลานจะชอบ map นี้เป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
แน่นอนสิครับลุงเพราะว่ามันมีสระน้ำข้างหลังแล้วก็ต้นมะพร้าวที่แสนสดชื่นมันเหมือนการเดินทางที่เรากำลังจะไปต่างจังหวัดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับลุง
เดินทางนะดีแต่ไปบ้านผีสิงอีกไม่เอานะลูกเอ้ย
อันนั้นก็ไม่แน่นะครับลุง
กูระเบื่อหลานกูจริงๆ
เดี๋ยวเรามาดูโทตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับลุง
จัดไป
Scary Troll at 3 AM นะครับโทน่ากลัวตอนตี 3ทำไมต้องตี 3ด้วยล่ะครับลุง
ก็ตี 3มันมักจะเป็นเวลากลางคืนที่เงียบสงัดยังไงล่ะหลานเอ่ยเวลาอะไรโผล่มาจะน่ากลัวเป็นพิเศษก็เหมือนผีนะลูก
ลองดูไหมลุง
จัดไป
<laughs> ลุงแค่ท่ายืนก็หาแล้วลุงโอ้โหดูโพสเข้าบางทีตี 3เนี่ยเพิ่งกลับมาจากผับหรือเปล่าลุงโอ้ <laughs> อันนี้เรายังไม่ได้เปิดให้เขาโจมตีเรานะครับลุงเดี๋ยวยังไงผมจะเปิดนะลุงนะ
มึงไม่ต้องมาหลบหลังกูเลย <laughs> รอบนี้ไม่ได้แอมกูหรอก
ลุงเดี๋ยวนี้ลุงรู้ทันผมแล้วเหรอเนี่ยโอ้ไม่
อ้าวกูลงมาได้ยังไงวะเนี่ยโยนเลยนะไอ้ทอ
หัวเราะทีหลังดังกว่า <laughs> มันจะทำขายยังไงหัวร้อง ไข่วะเนี่ยใส่ชุดเป็ดด้วยครับ มันเกี่ยวอะไรตี 3วะเนี่ยทุกคน สักทีแล้วกันนะครับทุกคน แบนเลยครับ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย Stairway ทางบันไดครับลุง
หลานรักตัวนี้หน้าตาน่ากลัวเหมือนกับเป็นปีศาจมากกว่าโทยังไงเลยอ่ะลูกเอ้ย
ลุงไม่ต้องห่วงนะครับผมมีจุดปลอดภัยที่ทำให้ลุงไม่โดนโจมตีจากอะไรทั้งนั้นครับลุง
มันมีจริงๆเหรอไอ้หลาน
ตรงนี้ไงลุง
ในน้ำเนี่ยนะ
รับรองปลอดภัยหายห่วงเดี๋ยวเราจะเรียกเข้ามานะทุกคนครับ Stairway 1 2 3
โอ้มันไม่เข้ามาหาลุงจริงๆด้วย
ผมบอกแล้วลุงสุดยอดไปเลยไหมล่ะ
ว่าแต่ท่ามันดูแปลกๆนะหลานเอ้ย
นั่นสิครับลุงมันไม่เหมือนเดินนะครับมันเหมือนเต้นมากกว่านะคุณลุงแบบท่ากระจก
หรือว่านี่จะเป็นโทไมเคิลแจ็คสัน
เออว่ะคือนะลุงนะโอ้ลุงดูเขาตีดิโอ้โห โอ้ลุงเวลาตีน่ากลัวมันฟาดยับเลยนะลุงโอ้โหแล้วดูตาเขาเปลี่ยนด้วย เวลาตีน่ากลัวเนี่ยตัวนี้โดนทีแบนแน่นอนเลยลุง เดี๋ยวขอผมอยู่ด้วยนะลุงนะ
จัดไปหลานรักเซ็กซี่เน็ตหากิน
1 2 3อุ้ย โหลุงตัวนี้ตายน่ากลัว
หลานรักอยู่ตรงนี้ปลอดภัยจริงๆด้วยขอบใจมากไอ้หลานรัก
เห็นลุงชอบผมก็ดีใจครับเพราะว่าตัวต่อไปผมจะปล่อยในน้ำยังไงล่ะ
ไอ้หลานชั่วเอากูออกไปมันมาแล้วช่วยกูด้วย หัวใจเกือบวายเมื่อไหร่มันจะเลิกแกล้งกูสักทีว่าหลานเอ้ย
ก็แกล้งลุงมันสนุกดีนี่นะ <laughs> ว่าแต่ลุงดูนั่นสิครับนั่นมันปลาหมึกนี่นะ
ลุงว่าแมงกะพรุนน่ะลูกเอ้ย
โอ้โหตัวแค่นี้เลือด50 ล้านครับลุง กลับไปในน้ำซะเถอะ หนี
อ้าว
จางหายไปเลย
จางหายไปเลย
ลุงวันก่อนผมได้ตู้เสื้อผ้าตู้ใหม่มาวู้ฮู้
สังหรณ์ใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้สิ
นู่นไงลุง
ใครก็เอาตู้เสื้อผ้ามาวางไว้กลางถนนเลยเอ้ย
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าลุงนี่มันคือโท
โทบ้าอะไรนี่มันตู้เสื้อผ้าชัดๆ
โอ้โหตู้เสื้อผ้าตัวนี้เลือดตั้ง600,000ลุงเดี๋ยวผมไปเปิดตู้แป๊บหนึ่งนะลุงโอ้ยลุงโอ้ยโอ้ยลุงมีหมัดออกมาด้วยโอ้โหมันมีหมัดโอ้ย
กูว่าแล้วว่าไม่ใช่ตู้ธรรมดา
โอ้ยพอแล้วโอ้ยโอ้ยไม่ทนแล้วนะ
อ้าย
ลุงผมซื้อตู้มามีใครอยู่ในตู้ก็ไม่รู้ลุง
กูว่านั่นแหละโท
โทแล้วผีเอาดีๆลุงดูนั่น เสื้อเรืองแสง
มันก็ธรรมดาเลยลูกเอ้ย
ไม่รู้จะสาธยายโทตัวนี้ยังไงจริงวะลุงกับเลือดแค่10,000เขามีอะไรพิเศษนะเนี่ยอยากรู้จังเลย
เฮ้ย ปล่อยกูนายหลานเอาอีกแล้วมึงใช้ปืนนี่อีกแล้ว โดนทั้งคู่อยู่ดีสมน้ำหน้า
พูดไม่ถูกแล้วทุกคนครับว่ามันคืออะไรกันแน่ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเขาตีกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนบางทีเขาอาจจะแบบว่าอ้างอิงมาจากนกหรือเปล่าทุกคนครับเพราะว่าขาเขาเหมือนนกเลยครับแล้วก็ตาแดงอย่างก็ไม่รู้ครับตัวนี้ <laughs> ไปเลยแล้วกันมึงอะ มึงใส่เอฟเฟกต์การตายมาให้หน่อยก็ได้ ลุงช่วยผมด้วย
มันเป็นอะไรของมันวะช็อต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 ไอ้ไปทำอะไรตรงนั้นวะหลานเดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ ช็อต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 ไม่ต้องห่วงหลานรักลุงรอจังหวะที่จะได้ถีบเองมานานแล้ว
เดี๋ยวลุง เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะลุง
มันฆ่าไม่ตายหลานรัก เหนื่อย หมดแรง
เหนื่อยแล้วลุงเนาะ
อ้าวมึงออกมาเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้ลุงเบื่อจะโดนช็อตแล้ว
ว่าแต่หลานรักตัวนี้มันฆ่าไม่ตายจริงๆนะเนี่ย
ลุงลองใหม่อีกทีดิลุง
จัดไปปืนกงเต็ก สวยแล้วหลานรัก
ลุงอย่าบอกนะว่า
ตัวใครตัวมันละวะ
ลุงเองก็เป็นได้นะ คนขี้โกงน่ะ
อ้าวปืนนี่มัน <laughs> จัดไปเลย ปืนนี่มัน <laughs> <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อย เราอยู่บนนี้เราปลอดภัยดีใช่ไหมหลานรักอ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
มันก็ไม่เสมอไปนะครับลุง ถ้าเราเจอโทตัวนี้นะครับลุง The Tired Worker ครับ หรือโทตัวนี้ทำงานเหนื่อยมากๆ เหนื่อยจนบ้าไปแล้วเองลุงดูมันสิ
อ้าวแต่ทำไมมันไม่ทำอะไรเราล่ะหลาน
นั่นแหละประเด็นครับลุง ลุงไปด้วยผมหน่อย
มกเดิมๆเมื่อไหร่จะเลิกใช้นะนี่โอ้ ทำไมลุงเบี้ยวลงอย่างเงี้ย
ลุงเขาไม่ตีเราจริงๆด้วย ลุงเขาหายไปแล้วลุง
ชัดเลยหลานไปเจอกันที่ด่าน standard
อีกแล้วเหรอ ทำไมมันเดจาวูเหมือนคลิปที่แล้วยังไงก็ไม่รู้ว่าลุงตัวสุดท้ายที่ไล่มาด่าน standard ตลอดเลย
ก็ช่วยไม่ได้ละหลานรักมันตัวใหญ่ดีนะ
ลุงดูสิ
อะไรละหลานเห็นแต่ขาเนี่ย
มันตัวใหญ่สุดๆไปเลยแถมไม่พอมันย่ำเท้าแล้วด้วย
สมกับเป็นด่าน standard จริงๆฟังก์ชันมาครบ
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน50 ล้านอีกแล้วลุง
ตัวใหญ่ขนาดนี้มันควรจะสัก100 ล้านอัพนะกระจอกว่ะ
โอ้โหลุงพูดอย่างนี้ ไปดูเอฟเฟกต์การตีให้ผมหน่อย
ไม่เบื่อบ้างแล้ว
โอ้โหเฮ้ยลุง เฮ้ยลุงเห็นเลยไหม
เห็นนะหลาน
โคตรน่ากลัวลุงเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเฮ้ยลุง
ไอ้หลานรักมึงหยุดพูดแล้วมึงเดินกูกลับไปดิ
โอ้มาลุงโอ้โหกระตุกด้วย โอ้ลุงหน้าตัวนี้โคตรน่ากลัวเลยครับลุงอุ้ยขอหลบหลังลุงหน่อย
ไม่ให้แล้วลุงไปแล้ว
ลุงรอผมด้วย
จัดการมาเร็วๆหลานรักลุงไม่ไหวแล้ว
นี่อุ้ยรวมแล้วหนึ่งลุง อีกตัวหนึ่ง ลุงนี่มันมีสองตัว
ยิงดีๆสิไว้หลาน
สามลุงไปหมดกันดี
สุดท้ายแล้วมังหลานไอ้
หมดแล้วลุง
สยองได้ใจจริงๆเลยว่าหลานรัก
โอ้ลุงไม่ได้ลงลุงแบบนี้มานานแล้ว กลับด่วนๆ เอาแล้วครับทุกคนครับจบไปแล้วกับ EP ที่ 28 นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy หรือผมกับลุงด้วยนะครับทุกคน
หลานรักนั่นฟอร์ดนี่
ดุดันไม่เกรงใจใครใหม่ Ford Ranger Generation ใหม่
ดูจากรุ่นแล้วไม่น่าจะใหม่แล้วนะหลาน
อ้าวเหรอลุง